ทำการเจาะระบายลมออกจากเยื่อหุ้มปอดก่อนครับ
เรื่องนี้ย้อนความกันสั้นๆนะคะว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโลกโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตถึงชื่อผู้เข้าชิงรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบหก สาขาบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมที่ผู้เขียนบทซีรีส์ Good Doctor หมอใจพิเศษคือคุณพัชรวรรณชัยปุวรัตน์ถูกเปลี่ยนเป็นชื่อของดรฐานชนจันเรืองและล่าสุดบริษัท True ซี เจ Creation จำกัดต้นสังกัดซีรีส์ได้ออกแถลงการถึงบทสรุปค่ะว่าเนื่องจากมีการทำงานร่วมกันหลายฝ่ายทาง True ซี เจ จึงจะยื่นเสนอเพิ่มรายชื่อผู้เขียนบทเป็นทั้งคุณพัชรวรรณชัยปุวรัตน์และดรธนชนจันเรืองซึ่งเป็นผู้ควบคุมบทของบริษัทรวมถึงทีมงานอีกหลายท่านเข้าไปชิงรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมด้วย จากแถลงการนี้ค่ะทำให้มีท่าทีจากคนในวงการนักเขียนบทละครไม่น้อยนะคะรวมถึงคุณรัฐพงษ์พินโยโสพลค่ะหนึ่งในผู้เข้าชิงรางวัลบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมในสาขาละครและซีรีส์หลังสองทุ่มสิบสี่ตอนขึ้นไปจากเรื่องหมอตลอดกาลซึ่งแสดงความไม่เห็นด้วยกับการเสนอชื่อผู้เข้าชิงรางวัลซึ่งไม่สอดคล้องกับชื่อเครดิตที่มีการประกาศไปก่อนหน้าโดยมีเหตุผลสำคัญค่ะคือหน้าที่ความรับผิดชอบของผู้ให้คำปรึกษาทางด้านบทละครเป็นการทำงานคนละหน้าที่กับผู้เขียนบทและดรธนชนจันเรืองก็ไม่ได้รู้เห็นและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการปรับชื่อผู้เข้าชิงรางวัลอีกทั้งได้มีการร้องขอค่ะให้บริษัทเปลี่ยนชื่อกลับเป็นคุณพัชรวรรณชัยบุวรัตน์แต่เพียงผู้เดียวให้สอดคล้องกับเครดิตที่ได้ออกอากาศไปแล้ว หากคณะกรรมการสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ยังอนุญาตให้มีการเพิ่มเติมรายชื่อผู้เข้าชิงรางวัลทีหลังได้อาจกระทบต่อคุณค่าความโปร่งใสและความศักดิ์สิทธิ์ของรางวัลนาฏราชได้ค่ะ พร้อมกันนี้คุณรัฐพงษ์ยังได้เปิดให้มีการลงชื่อนะคะสนับสนุนแถลงการของตนเองด้วยเพื่อให้ข้อเสนอนี้เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของคณะกรรมการสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ซึ่งตอนนี้มีผู้ลงชื่อสนับสนุนเกือบสองร้อยข้อความค่ะ